ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พร พารวยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะตามต่อนะคะตาม ติดสถานการณ์เนาะค่ะ ทุกมือเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับอยู่วัดปู่40เนี่ยนะคะเมื่อในแอดมินก็ได้เดินทางมาตามหาแนวทางหรือว่าโต ดีโตเด็ดเนาะค่ะฝากพี่น้องปองปายคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมื้อนี้ก็ได้เดินทางมา วัดปู่40เนาะค่ะ เพื่อหาความคืบหน้าเนาะค่ะว่าปู่เพิ่นฝันดีบ่เนาะค่ะพี่น้องปองไปค่ะ ปู่เพิ่นฝันดีได้แนวทางดีๆเด็ดๆวงตัวใดหรือมั่นใจตัวใดก็สิได้แจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้เฮามาไป กับปู่40พร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเด้อค่ะ สำหรับ FC ใหม่เนาะค่ะที่เขามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะวันนี้เรามาไปกับปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ตาโรธัมมาวัฏันติ อายุวัณโณ สุขัง พลังภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุติภวันตุเตภวันตุโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยวิชโยสุติยมังคะเล อปาราชิตปลังเกติเสสัพพวิโปกริอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุจิตัง สุขโนสมุโตจสุยิตังธรรมจริสุทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวันนลปันตเถปะทักขิเน
สาธุ
เฮ่งเฮ่งปังปังเลย เอาตรงๆเด้อบาดเอาตรงๆเด้อ
จ้า นี่ล่ะ29งวดก่อนก็ได้
มันก็ตึกยากไปเดี๋ยวเนาะ มันบ่แม่นธรรมดาเด้
ค่ะ
ว่ามันถือง่ายๆง่ายๆบ่แม่นเด้อ
ซื้อ74เพิ่นบอก73อีกแล้ว
เห็นบ่บอกเพิ่นหั่น บน95ว่าซั่นล่าง36กับ37เขาเจ้ายังซื้อแต่บนอยู่ ภาษาเพิ่นก็บ่ได้เลย
ซื้อ38ก็ออก37
โอ้ย
ซื้อขึ้นพันยับลง
48ก็รัดไว้ก็ยัง
พวกเขาเจ้าได้ ผู้ได้400,000ก็ได้ ผู้ได้500,000ก็ได้เขาเจ้ามาแก้บนเนาะว่านเนาะเห็นว่าเขาเจ้าแก้บนเนาะว่าน
ค่ะ
เต็มในเดือนนั้น
ผู้เพิ่นสิได้เนาะยอดผ้าป่ามันได้
915
1 915เขาเจ้าก็ตัดเลนเนาะ
อ๋อ
1595เขาเจ้าก็ได้คือเก่าผู้สิได้
ก็จะตัดเลย
ลางคนก็ว่าซื้อ36เต็มซื้อ 37 ซะสิ
มันก็ยัง รอถาม
อันนี้เขาเจ้าก็
เห็นไปได้ว่าติ
แม่นผู้สิถือเนาะ
เขาเจ้าก็เบี่ยงออกจนได้
ผู้สิถือก็ถือจนได้
มารอถามให้ฟันธงกับว่า95แล้วบอกอีเหลนซื้อเด้
อืม
95แล้วซั่นดอก มันว่าอีเหลนนี่คือมันได้ออกอีหลีบัดนี้
งวดนี้ก็เว้าอีเหลนจักโตแนว
นั่นเด้ว่าอีเหลนแล้ว <laughs> กัน36ซื้อว่าได้ก็37ตัวว่าซั่นมันนอนอยู่นี่ล่ะว่าเลยเว้าสู่เขาเจ้าฟังซื่อเขาเจ้านอนอยู่นี่แหม
จ้ะ
ว่าเราฝันว่า เลขยังไปออก37จัง ไม่วางสิล่ะ
ค่ะ
เขาเจ้าถือตัวนั้นดิที่เขาเจ้าถือ บ่แม่นตัวเฮาปล่อยเด้แต่ว่าเฮาบ่เว้าแห้งนะ
จ้ะ จ้ะ
เฮาก็เว้าแต่ซุ่มก็นั่นซื่อเว้าอีเหลน
ครับ
มันถือทั้งบนทั้งล่างอีหลีว่า เดี๋ยวกันถือสิได้เอานางรำมาแก้บนว่าซั่นเรา ว่ามันเราเว้าอีเหลนเรามาอีหลีบัดนี้
นะ
ถือ400,000ว่าซั่น
ถือ400,000กว่าพุ่นแล้วนะ
โอ้
ก็เจ้าซื้อเลขบ่หลายตัวเด้ซื้อแต่9559กับ3773 3663นี่ซื้อซ้ำนี้ กับ15มันซื้อบ่ได้ ซื้อบ่ได้ก็เจ้าก็บ่ซื้อ
อัน
36
มื้อนี้เน้นตัวใดสันปู
มันสิมีตัวเน้นอยู่ว่าถ้าได้เน้นอยู่นี่
เน้นแน่ๆเป็นหยังลูกแห่งอยู่ไกล
ยังอยู่ไกลเลยปู่
เอาอยู่ไสเอาจังว่าอยู่ไกล
อยู่ตำบลตะเนิงค่ะ
อยู่ตำบลตะเนิด
โอ้ย
เขตวลิตค่ะ
ไกลอีหยังซ้ำนั่นเนาะ
บ่ไกลบ่
อย่าลืมเด้ออย่าลืมตาม Pon Pharluay ไว้เด้อสุ Pharluay Pon Pharluay ค่ะมาเฝ้าปู่คุมื้อ
บัดยามไปสกลก็ขี่ลัดไปนี่คือเก่าออกไปทางนี้เนาะตามโกนตามเนิงนี่คือเก่าเนาะ
จ้ะ
ก็ออกไปทางดอนเขืองก็ยังเข้าไปพุ่นนี่ล่ะ
เฝ้าให้ปู่เน้นให้
พากันไป
FC นั่นล่ะนี่ก็ได้
มันก็เป็นจังซี่ล่ะแต่ว่าเฮาก็พิจารณาตัวกลับมันพอ
จ้ะ
นี่ล่ะ
กลับด้วย
มันสิเดินต่อให้เฮาบ่ แต่ว่ามันก็เข้าดีดีเด้ ครับ เฮาซื้อไปกลับมัน ว่างใดมันบ่เข้าดอกว่างใดนี่ มันแต่ว่าซุมนี้มันเข้าอยู่
เขียนส่องเพิ่นไว้แน่ส่องหยังก็เพิ่นว่า
มันเข้าต่อเนื่องอยู่
เขียนให้แม่เพิ่นได้
ตัวงวดก่อน4ตัวก็บ่เข้ามันเข้าแต่36 มันเลยซ้นกันได้36แต่วันก็ออกของงวดเด้36แต่วันเป็นหยังก็ยังหลบหมู่บ่
ครับ
เนาะ มันดังแห้งเนาะ
มันดังค่ะ
มันดังแห้งโพด
นายหลายตะเลขอ่างนี่ล่ะปู่
แม่นบ่ว่าแต่อันแล้วมันขืนพร้อม
เกินค่าเหรอวะ กันว่า 70% เพิ่นก็ยังพากันบืนเด้อล่ะว่า
เอามันบ่แม่นเครื่องคาเด้ ถือล้านหนึ่งเขาจ่าย200,000แม่นบ่
โอ้
จะเครื่องคาบ่เครื่องแล้วเนาะ
บ่เกิน
มันบ่เคิงแล้วเนาะปู่
ค่ะบ่เครื่องละ 20เดียวปู่
20 20
20%
20%
มันก็เจ้าก็บ่กล้าเอา มัน บ้านนี้เราบ่เขียนคำว่าอนิจจัง เป็นอนิจจังบ่เขียน
กลับด้วย
มันอนิจจังเป็นของบ่เที่ยงมันแล้วบ่หมาน
เอาฝากด้วยสองช่องเลยเหรอคะแม่
จ้า
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
นี่ล่ะถ้าเบิ่ง
บัดทามันเฮงๆปังๆให้เฮาเนาะบัดนี้
ในนี่ล่ะหาปูวงเฮาก็ฮู้จักโลดล่ะ
แม่น เดี๋ยวก็วงดอกเพิ่นแล้วรอโค้งสุดท้ายวงให้อยู่ เฮาก็เบิ่งอันนี้จักก่อน
ไป
กราบลา
ลาปูเด้
โยมที่เพิ่นมาเมื่อใดเพิ่นมาจากปูนแต่โคราชมานี่เพิ่นออกมาแต่ตี 5เพิ่นฮอดต้องกลับมื้อใด
จ้ะ
โอ้อยู่โคราช
แม่น เพิ่นมาแต่พุ่น
ไปกราบปูเฮาก็ได้ลาละปู
เจริญพรเจริญพรโศกๆมันหมาน
ค่ะ ค่ะ
บัดนี้เราคนสิฝันดีแต่ตัวจักสิถือบ่ถือได้เรียกแต่ว่าฝันดีดีเด้
สาธุ
เปิดประตูแห่งโชคลาภเปิดรับโชครับลาภ
ไปก่อน
ค่ะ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 คุณแม่ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ จ้า
ค่ะ ตามต่อโอ้ตามต่อตามต่อ
จะตามอะไรต่อว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว
ตามอะไรต่อ พอแล้วพอแล้ว
ว่าแล้วว่าแล้ว
ค่ะเด้อปูได้ยินเสียงปูได้ยินเสียงปูหน่อยนึงก็ดีใจแล้วก็จะว่าปูแต่ละมื้อ
ถ้าเจ้าอดบ่ได้ก็เจ้าก็มา
อืม
ถ้าเจ้าอยากเบิ่งเป็นตัวเป็นๆโยมมาแต่พุ่นก็ได้
เห็นตัวเป็นๆ
เอ้าพอสักคนก็กลับเนาะเนาะ บ่มีคนไปถามมันบ่
ฮะ ไปแล้วติฟันเราไปขอสั่ง ตรงนั้นก็สิเย็นดีเนาะปูเนาะพอ
แม่นโยมมันทำเย็นดี มื้อนี้มันบ่เย็นปานใดเด้
ค่ะ
โอ้ยไปให้เขาเจ้าเคลียร์อันนั้นให้ โยมเพิ่นพาไป
ค่ะปู
มัน
ค่ะนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะปูวานี่ละค่ะคักแล้วค่ะปูว่าคักแล้วเด้อค่ะพี่น้องปองปายเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะพี่น้องค่ะ นี่ละปูว่าคักแล้วค่ะปูว่าย้ำคักแล้วว่าซั่นค่ะ ค่ะบ่รวยบัดนี้สิรวยบัดใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ค่ะปูเพิ่นก็มั่นใจแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะปูย้ำมั่นใจแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็เอาไป วิเคราะห์เบิ่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ หรือว่าพี่น้องท่านใดนะเห็นว่ามันสามหางนี่ก็เป็นเลขบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่งโลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ
ไปห้ามมาทุก มันไปเอารถไปเกี่ยวเขาเห็นมันเอารถกันเกี่ยวเขาขึ้นรถอยู่ว่านเนี่ย
ค่ะเลขน้อยๆนะคะพี่น้องค่ะเน้นเลขวิ่งนะคะ1กับ2นะคะ
เขาไปหาเกี่ยวเขา
1บน2โอ้มีเลข2ตัวนึงนะคะแต่ ปูเพิ่น
เข้าไปหา
มั่นใจ2ล่างค่ะพี่น้องค่ะมั่นใจ2ล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะก็มี23เนาะค่ะพี่น้อง25 29ค่ะพี่น้องกลับด้วยว่าซั่นปูว่าเนาะค่ะ มีซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องปูว่าคักแล้วค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยนะคะพี่น้อง ค่ะ
แล้วเกี่ยวข้าวเจ้า
รู้ก่อนใครรวยก่อนใครเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนอันเนาะค่ะก็เอาไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่น้องป้องปายเนาะค่ะเฮงเฮงรวยรวยนะคะเด้อ ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะ
มันโอเคนะ
เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะคลิปนี้
เขาไม่ไปไถลงน้ำมาไถในเนาะ
ค่ะฝ่าวหยิบฝ่าวจับไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อก่อนอ่านเนาะค่ะเลขสามหางนี่ถือว่าเป็นเลขบ่หลายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสุดท้ายก็ขอให้รวยๆทุกๆท่านเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อรถแท้มันนั่นเนี่ยแล้วเราเลยออกรถเกี่ยว